กิจกรรมความเพียรมหาจากักรพรรดิครั้งที่27รหัสเพียร5 381พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวมเมสุตังเอกังสัม,มยังพระควาสาวัตทียังวิหารติเชตวเนอานาถาปินทิกัสะอารามีตระคูพระควาพิขูอามันเตศิพ,พิขโวัลพัฒนเตติเตพิขูพระควันโทผังจัดโสสุงพระควาเอตตะทัมโมจะเมตตายะพิขเวเจโตมุติหาอาเสวิตายะวิ ภาวิตายะาโหลรีกตายะยะมีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสะามารัตเยเอกาทะสานิสังสาปฏิกังขากาตะเมเอกาทะสะสุขังสุปติสุขังปติพุทชตินะปาปังสุปิตังปัสสติมนุษานังปิโยโหติอะมะสุสานังปิโยโหติเทวตารคันติ นาสะอิขิวายวิสังวาสตถังวากับกับมะติสุตตะกังจิตตังสมาธิยติปะมุขวันโนวิปะสีทติอสัมฮุโรกาลังกัตโรติอุตริงอัปปะติวัชันโตพัมมโรกุตปะโคโหติเมตายะพิขเวเจโตมุติยาอเสวิตายะภาวิสตา ภาวิตายะพโหรีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอะนุติตายะตริจิตายะสุสะมาตระายะอิเมเอกาทะสาเนสังสาปฏิการขาอัติอโนทิโสพระนา,ามตตาเจโตมุติอัติโอทิโสพระนา,ามตตาเจโตมุติอัติทิสาพระนา,ามตตาเจโตมุติ กติหาการิเหอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิเหอโนทิโสภระนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิเหทิสาภาลนาเมตตาเจโตมุติปัญจหาการิเหอโนทิโสภระนาเมตตาเจโตมุติสตตาหาการิเหอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตมุติทัสหาการิเหทิสาภาลนาเมตตาเจโตมุติตัทธเมเหปัญจหาการิเหอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตมุติ สเพสัตาเวลาพยาประชานิขาสุขีอัตานังปะหาอันตุสเพปานาเวลาพยาประชานิขาสุขีอัตานังปะหาลังติสเพภูตาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตานังปะหาอันตุสเพภูคาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตานังปหาอันตุสเพอัตตาภาวะปริยาปณนาเวลาพยาประชานิาสุขีอัตานังปะหาอันตุอีกมหิปัญหาการเหตุอนุทิโสภาลนาเมตตาเจโตมิติกะตะเมหิ สัตตะหาการิอนนทิโสพัลนาเมตตาเจโตมิติสัพเพอิทธิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรทันตุสัพเพปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรทันตุสัพเพอารยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรทันตุสัพเพอนาลยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรทันตุสัพเพเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรทันตุสัพเพมนุษเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรทันตุสัพเพเวนิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรทันตุสัพเพอิเมหิต กัตะหาการิหิอนุทิโสพลณนาเมตตาเจโตมุติกะตะเมหทภาสาทาสหการิหิทิสาพลณนาเมตตาเจโตมุติสัพเพปุร ปุรัติมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภนะอังกุสะเพปชิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภนะอนุสะเพอุตรายะทิสาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภนะอนุสะเพทักคินายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภนะอนุสะเพปุรัติมายะอนุสิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภนะอนุสะเพอปชิมายะอนุสิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภนะอนุสะเพอุตรายะอนุสิสายะสัตตา เวลาพยาประชาริคาสุขีอัตนาภรณหลังตุสัพเพทักคือนายะอนุทิสายาสตาเวลาพยาประชาริคาสุขีอัตนาภรณหลังตุสัพเพเหตุทิมายาทิสายาสตาเวลาพยาประชาริคาสุขีอัตนาภรณหลังตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาสตาเวลาพยาประชาริคาสุขีอัตนาภรณหลังตุสัพเพปุรัติมายาทิสายาปานาเวลาพยาประชาริคาสุขีอัตนาภรณหลังตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาพยาประชาริคาสุขีอัตนาภรณหลังตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสกีอัตานังประณะอันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสกีอัตานังประณะอันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสกีอัตานังประณะอันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชา อนิคาสุขีอัตนาบรรณันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรณันตุสัพเพทักกินายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรณันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรณันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรณันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะผูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรณันตุสัพเพปชิมายะทิสายะผูตาเวลาพยาปชานิคาสุุอััตตนนป สัพเพอุตนายะทิสายยาพูตาเวลาพยาประชานิคาสุขียตระนังบันหันตุสัพเพทักขินายะทิสายยาพูตาเวลาพยาประชานิคาสุขียตระนังบันหันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายยาพูตาเวลาพยาประชานิคาสุขียตระนังบันหันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายยาพูตาเวลาพยาประชานิคาสุขียตระนังบันหันตุสัพเพอุตนายะอนุทิสายยาพูตาเวลาพยาประชานิคาสุขียตระนังบันหันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายยาพูตาเวลาพยาประชานิคาสุขียตระนังบันหันตาเวลา พยาปชาในคาสุเพ yeah. ีย <tampoco> ร <isy> <itive giveaway> ์ปนาังอาตุสัพเพปุปะด้วยมายะที่สายะพูตาเวลาพยาปชาในคาสุเพียร์ันาสัพเพปุระธิมายะที่สายะพุตตาปุคลาเวลาพยาปชาในคาสุเพียร์ปนาังอาตุสัพเพปชิมายะที่สายะปุคลาเวลาพยาปชาในคาสุเพียร์ปนาังอาตุสัพเพอุตรายะที่สายะปุคลาเวลาพยาปชาในคาสุเพียร์ปนาังอาตุสัพเพทักษิณายะที่สายะปุคลาเวลาพยาปชาในคาสุเพียร์ปนาังอาจ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายาปุคลาเวลาพยาปชาในข้าสุขเถียอตนาภรณะตุสัพเพปสิมายะอนุทิสายาปุคลาเวลาพยาปชาในข้าสุขเถียอตนาภรณะตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายาปุคลาเวลาพยาปชาในข้าสุขเถียอตนาภรณะตุสัพเพทักคินายะอนุทิสายาปุคลาเวลาพยาปชาในข้าสุขเถียอตนาภรณะตุสัพเพเฮธิมายะทิสายาปุคลาเวลาพยาปชาในข้าสุขเถียอตนาภรณะตุสัพเพอุปริมายะทิสายาปุคลาเวลาพยาปชาในข้าสุขเถีุ สัพเพปุรัตินายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุขีอัตนาปณะนั่นคืสัพเพปัจฉิมายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุขีอัตนาปณะนั่นคืสัพเพอุตรายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุขีอัตนาปณะนั่นคืสัพเพทักขิรายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุขีอัตนาปณะนั่นคืสัพเพอุปริมายะอนุที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชานิคาสุขีอัตนาปณะนั่นคืสัพเพปัจฉิมายะอนุทสายะ อัตตภาวะปริยาปนาเวลาปรยาปชาเนคขาสุขีอัตนาปนาันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปรยาปชาเนคขาสุขีอัตนาปนาันตุสัพเพทักกินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปรยาปชาเนคขาสุขีอัตนาปนาันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปรยาปชาเนคขาสุขีอัตนาปนาันตุสัพเพอุปริยายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปรยาปชาเนคขาสุขีอัตนาปนาันตุสัพพาปุรัติมายะทิสายะอิทธิโยอเว าัญคาสุขีอัตนาบรรดาอนตุสัพพาปัจฉิมายะทิ่สายะอิทิโยเวลาปพยาปชาัญคาสุขีอัตนาบรรดาอนตุสัพเพอุตรายะทิ่สายะอิทิโยเวลาปพยาปชาัญคาสุขีอัตนาบรรดาอนตุสัพเพทักขินายะทิ่สายะอิทิโยเวลาปพยาปชาัญคาสุขีอัตนาบรรดาอนตุ สภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาบรรตุสภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาบันตุสัภาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาประชานิฆาสุขีอัตนาบันตุสัภา ทักขนัยยะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาประชานิขาสุขีอัตนาปัญหาตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาประชานิขาสุขีอัตนาปัญหาตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาประชานิขาสุขีอัตนาปัญหาตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะปุริสาเวลาเวยาประชานิขาสุขีอัตนาปัญหาตุสัพเพปชิมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาประชานิขาสุขีอัตนาปัญหาตุสัพเพ อุตรายะที่สายะปุริสาเวลาพยาประชาในคาสุคีอัตนาปนัตตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาในคาสุคีอัตนาปนัตตุสัพเพปุรัติมายะนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาในคาสุคีอัตนาปนัตตุสัพเพปัชิมายะนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาในคาสุคีอัตนาปนัตตุสัพเพอุตรายะนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาในคาสุคีอัตนาปนัตตุสัพเพทักขินายะนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาในคาสุคีอัตนาปนัตตุ สัพเพเหติมายาที่สายะปุริสาเวลาพยาประชานิฆาสุขีอัตนาปรรลันตุสัพเพอุปปริมายาที่สายะปุริสาเวลาพยาประชานิฆาสุขีอัตนาปรลันตุสัพเพปุรติมายาที่สายญาอริยาเวลาพยาประชานิฆาสุขีอัตนาปรรลัณสัพเพปัจฉิมายาที่สายะาอริยาเวลาพยาประชานิฆาสุขีอัตนาประัณตุสัพเพอุตตรายาที่สายะา อริยาเวลาพยาปชาในคาสุขีอัตนาภรณตุสัพเพทักขินายาทิสัยยะอริยาเวลาพยาปชาในคาสุขีอัตนาภรณตุสัพเพภูรัติมายะอนุทิสัยยะอริยาเวลาพยาปชาในคาสุขีอัตนาภรณตุสัพเพปุริตมายะอนุทิสัยยะอริยาเวลาพยาปชาในคาสุขีอัตนาภรณตุสัพเพอุตรายะอนุทิสัยยะอริยาเวลาพยาปชาในคาสุขีอัตนาภรณตุสัพเพทักขินายะอนุทิสัยยะอริยาเวลาพยาปชาในคาสุขีอัตนาภรณตุสัพเพเฮธิมายะทิสัยยะอะไร อริยาเวลาพยาประชานนคาสุขีอัตนะกนัตสัพเพอุปริกนายาทิสายะอริยาเวลาพยาประชานนคาสุขีอัตนะกนัตสัพเพปุรัติมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาประชานนคาสุขีอัตนะกนัตสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาประชานนคาสุขีอัตนะกนัตสัพเพอุตรายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาประชานนคาสุขีอัตนะกนัตสัพเพทักขินายาทิสายะ นริยาเวลาพยาประชาในคาสุขีอัตตังปะตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสัยยะนริยาเวลาพยาประชาในคาสุขีอัตตังกละตุสัพเพปจิมายะอนุทิสัยยะนริยาเวลาพยาประชาในคาสุขีอัตตังกะตุสัพเพอุตรายะอนุ ที่สายะอนารยาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภนะสัพเพทักกินายาอนุทิสายะอนาพยาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภนะตุสัพเพหิทิมายะที่สายะอนารยาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภนะตนุสัพเพอุปาริมายะที่สายะอนารยาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีอัตนาะนะตนุสัพเพปุปราติมายาที่สายะเทวาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีอัตนาปนะอนุสัพเพอุตรายะที่สายะเทวาเวลา ยาปาชานิคาสุข er. ีอัตตานัปภะนตสัพเพทักกินายะทิสายะเทวาเวลาพยาปราชานิคาสุขีอัตตานัปภะอนติสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปราชานิคาสุขีอัตตานัปภะอนตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปราชานิคาสุขีอัตตานัปภะอนตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภรณตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภรตุสัพเพเหติมายะทิศายะเทวาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภนตุสัพเพอุปปริมายะทิศายะ เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาบรรลัยอุตสพเพปุรัติมายาทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาบรรลัยอุตสพเพปัจฉิมายาทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาบรรลัยอุตสพเพอุตินายาทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาบรรลัยอุตสพเพทักขินายาทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาบรรลัยอุตสพเพปุรัติมายาอนุ ทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภรั์อุตส่าเพปัจฉิมายะนุทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภรั์อุตส่าเพยอุตรายะอนุทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภรั์อุตส่าเพทักขินายะอนุทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภรั์อุตส่าเพยเหติมายะทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภรั์อุตส่าเพปุปริมายะทิสายะมนุษย์เวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาภรณ์ Sappe por ทิายาวินิปาติกาเวลาพยาประชานิาสุขีอัตนาการะอินตสภเพปชิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิาสุขีอัตนาประอตสภเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาประอตุสเพกุิายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนาประอตุสภเพปุรัติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิาสุขีอัตนาการะอตสภเพปชิมายะอนุทิสายะวินิปติกเวาพยาประชานิาสุขีอัต เถอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนนัปหละลันตุสัพเพทักกินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอัตนนัปหละลันตุสัพเเพเฮติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนนัปหละลันตุสัพเเพเปริมารายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนนัปหละลันตุเมหิทัสหะการิหิทิสาพระลานาเมตตาเจโตมุติสัพเพ สังสตานังปีระนางวัชเชตวาหะปีระนายาอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาปาเปนะวัปริยาทานังวัชเชตวาอปาริยาไยทานีนวิเหงสังวัชเชตวาอวิเหิงสายยายะสเพสตาอเวริโนหตุมาเวริโนสุกิโนหตุมาทุกิโนสุกิสตาหตุมาทุกิ ตตาติเอเหิอัฏฐะหะการิเหสเพสตตาเมตายาติเมตังเมตตาตังธรรมงเจตยะติติเจโตสพพะยาตาทะปริยุธานินิมุตจะติติวิมุติเมตตาจะเจโตมุติจติเมตตาเจโตมุติเมตตารรมวิหาระภาวนานิทิตา